ชมรมศิษย์เก่าดงมะดะแม่ลาววิทยาคม ร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะครูบุคลากรโรงเรียนแม่ลาววิทยาคม ขอเชิญร่วมพิธีรดน้ำดำหัวครูอาวุโส และทำบุญทอดผ้าป่าการศึกษา เพื่อพัฒนาการศึกษาและสร้างรั้วโรงเรียนแม่ลาววิทยาคม ในวันอาทิตย์ที่ 14 เมษายนนี้
อ้างบ่มีหมื่นมางอัน ใด ขอฮือโชคดีแอวมีความสุข เอาความโศกทุกข์ความไป
ชมรมศิษย์เก่าดงมะดะ แม่ลาววิทยาคม คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะครูและบุคลากรโรงเรียนแม่ลาววิทยาคม ขอเชิญร่วมทำบุญในพิธีรดน้ำดำหัวครูอาวุโส และทอดผ้าป่าการศึกษา เพื่อพัฒนาการศึกษาและสร้างรั้วโรงเรียนแม่ลาววิทยาคม ในวันอาทิตย์ที่ 14 เมษายน พุทธศักราช 2556 นี้
มาม่วนมางานกันนักๆนะเจ้า
ดอกไม้คือเปิ้นได้ชื่นใจที่หมู่เฮาหมู่คุณ เทวบุตรเทวดาเปิ้นมาอุดหนุนอันการทำบุญตึงบ่มีวันจูดตึง